ตามต่อค่ะแนวทางปังๆนะคะ ตามต่อนะคะน้องๆ หุ้นรวมหุ้นชุดรวมของเรา รวม บี ขอให้เข้าขอให้โดน พรุ่งนี้นะคะ ฮานอยรวมของเราไม่ต้องพูดถึงเข้าอยู่แล้วน่านโมไปนั่นจริงนะ วันนี้ก็เข้าหมดทุกตัวเลยนะคะน้องๆ ศูนย์หนึ่งสองสาม สามหกเนาะศูนย์หนึ่งสองสามหกมาทุกตัวเลยวันนี้มาทุกตัวเลยนะ เออ รอบแรกก็เข้ารอบสองรอบสามโอ้ รอบแรกพี่ ให้รูดสองเนาะ โอ้ไปไปโอ้ยให้รูดหนึ่งเนาะ หนึ่งสองใช่ไหมคะ มาศูนย์หนึ่งสุดยอดเลย เข้าทั้งศูนย์ทั้งอันนี้ ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง พี่ให้ เด่นหนึ่ง หนึ่งสองหกเนาะมาหมดเลยทั้งสามน้อยเนาะ สุดยอดจริงๆอ่ะ อืมพรุ่งนี้เอาใหม่เอาใหม่เอาอีกเอาอีก นะคะ ลาวสตาร์ของเรา อันนี้เลขแปดเนาะก็คงรู้เนาะว่าว่าพี่ใส่นี่ สีแม่พี่ก็ชอบ สีพี่ พี่ใส่ให้ศูนย์สี่แล้วก็หนึ่งสี่แล้วก็สี่สี่นะคะ อืมใครชอบอะไรก็ก็ก็บอกบอกแล้วกันนะคะ ลุ้นกันไป นะ ไม่ชอบอันไหนก็ตัดตัดลุ้นก็แล้วกันเนาะ แค่แนวทาง มีเข้ามีหลุดแต่สามตัวนี้เยอะเลยนะ หลายหุ้นหลายหวยค่ะ <laughs> เลือก เลือกเลือกได้เลยเนี่ย นะ ก็มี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 หามมีอะไรด้วยเนาะ อืม ครับพี่ว่าพี่ลงพี่ลงซ้ำก็มีนะไม่รู้ไหนมีไหม อาจจะเป็นอีกอันเนาะ อีกอันเหรอของอะไรอะ ลงซ้ำ นะคะ ประมาณนี้ค่ะตามกัน แค่แนวทางนะคะ ไม่ต้องซีเรียสเราลุ้นกันเล่นๆเนาะ ค่ะน้องๆก็เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันเนาะ อืมลุยกันต่อพรุ่งนี้ลุ้นกัน ไปสนุกสนุกค่ะสนุกสนานบันเทิง ลุ้นเพื่อความบันเทิง ประมาณนี้ค่ะเจอกันค่ะรวยๆปังๆค่ะสวัสดีค่ะ